สวัสดีครับคุณผู้
สวัสดี
สวัสดีคร
ชม
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ
ับ นี
เออ
่ ตอนเราเข้าสู่เซียนSportsนะครับ
ครับ
เออ
ครับ
ก็
สวัสดี สองพันคนดูใน
เหมือนเดิม
TikTok ด้วยครับ
ใช่ครับ ก็มาพูดคุยกันนะครับก็มีประเด็นค้างคาในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นซีเกม
ครับ
หรือว่าในเรื่องของเมื่อคืนนี้
อืม เมื่อคืนนี้
เอ่ออาร์เซนอลนะฮะ
อ่า ครับ
ฟุตบอลนะแอดครับ
คาราบาว คาราบาวครับ
<laughs>
ครับ
เออนะครับ ก็ ต้องบอกว่าเช้ามาคือต้องยอมรับว่าผมไม่ได้ดูหรอก เช้ามาผมเห็นเอ่อ
เออ
ดูผลเอา
คุณ คุณหมวยมาฟิลลี่เขาโพสต์บอกอะไรจะเหนียวปานนั้น
อืม ผู้รักษาประตู
<laughs> เออผู้รักษาประตู
ผู้รักษาประตูของคริสตัลพาเลซ
เหนียวในเกม
พาเลตพาเลต
อ่า
ได้ข่าวว่าไม่ใช่มือหนึ่งมือสองด้วย
นี่เป็นมือ เป็นมือไหนเนี่ย
ไม่แน่ใจมือไหนเพราะผมเข้าไปดูในวิกิพีเดียนะ
เออ
รู้สึกว่ามันขึ้นว่าลงแมตช์เดียวนะคือแมตช์เมื่อคืนแมตช์แรก
เออ
<laughs> ให้พาเลซอ่ะ
อาจจะเป็นแมตช์
<laughs> เลยโชว์ซะเลย
เออ
อาจจะเป็นแมตช์แมตช์เปิดตัว
เออ
เออวอเตอร์เบ
เออ
เออ
นิเตสนะผู้รักษาประตูวัยสามสิบสองปีของอาร์เจนตินาเมื่อ
เออ
โอ้ยอายุก็ไม่น้อยแล้วนะ
คืนนี้เซฟมาก
เออ
เซฟมากกาเบรียลเจซุสมงมาดูเอเก้เอ้ย
<laughs>
คือพูดง่ายๆเมื่อคืนนี้เป็นฟุตบอลรอบลีกครับรอบแปดทีมใช่
เออ
อืม
ไหมมันก็ยังไม่มี วี อาร์ นะเมื่อคืนนี้เพราะ
เออ
วี อาร์ เขาจะเริ่มรอบสี่ทีม
รอบสี่ทีม
รอบรอง
ซึ่งสี่ทีมเนี่ยรอบรองคือเขามีสามทีมเข้าไปแล้วก็คือแมนซิตี้เขาเข้าไปเจอกับนิวคาสเซิล
เออ
แล้วคู่นี้ใครชนะก็จะเข้าไปเจอกับเชลซีในรอบรองอ่า
เชลซี
เออ
ก็อาร์เซนอลก็ จะบอกว่าเล่นดีกว่าอ่ะถึงแม้จะตัวสำรองอ่ะมีทั้งส่งนอร์การ์ดส่งเมริโนเอเซ่มาดูเอเก้มาติเนลลี่คือ
เออ
drop พวกซาก้าโอริกาทอสซาไรอะไรพวกเนี้ย
เออ
คือ drop แต่ก็ยังดีกว่านะ
อืม
มีโอกาสยิงหลายทีแต่ก็ติดติดเนี่ยติดไอ้เจ้าวอเตอร์เบนิเตสเนี่ย
โอ้ย แต่แต่ แต่ตัวสำรองนี่ก็คือเป็นเป็นตัวจริงในปีที่แล้วเยอะนะ
อ่าใช่
ใช่ เ
อย่าง
อ่า
ออ
เมริโน่เนี่ยถึงไม่ใช่กองหน้าก็เป็น
ครับ อืม ครับ
เป็นตัวจบสกอร์ที่
อ่า
แม่นยำนะครับ
แต่นัดนี้เขาลงเล่นกลางเพราะว่ากาเบรียลเจซุสก็หายเจ็บไปแล้วไง
เออ
อืม
แต่ซุสก็เล่นหน้าเป้า
เออ
ก็อย่างที่บอกครับครึ่งแรกอาร์เซนอลมีโอกาสยิงหลายครั้งอ่ะแต่ไม่ได้ไง
อ่า ติดเซฟ
ติดเซฟ พอครึ่งหลังก็เริ่มเริ่มอาจปล่อยซาก้าปล่อยโอดิกาปล่อยทอสซาปล่อยไลท์ลงมา
เอาตัวจริงมาเคาะสนิม
อ่าก็คือเพราะว่ามันต้องเก็บไงพี่นัทอย่างที่รู้กันมัน
อา เออ
กำลังจะเข้าช่วง Boxing Day
Boxing Day
ใช่
ใช่ไหมคือ
เพราะว่าอันตรายมากนะ
ช่วงหนักหน่วงช่วงหนักหน่วง
ใช่
ถ้าคุณบาดเจ็บเพิ่มเนี่ยคุณอันตรายสุด
เออ ครับ
เออ
ๆเพราะว่าอย่างอาร์เซนอลก็ต้องยอมรับว่า
แมนซีเขาโอ้โห
<chuckles> บาดเจ็บนะ แล้วก็
ใช่
เดี๋ยวจะวนลูปเหมือนเหมือนเหมือน
เออวนลูป
เออ
สามปีที่ผ่านมา
แล้วต้นคอนี่เดี๋ยวก็หนาวหนาวร้อนๆเหมือนมีใครไปหายใจรดต้นคอตลอดเวลา
เออ เออแล้วแมน
เพราะแมนซีเขามาแล้วไง
เออ แมนซีเขาก็มาด้วย
เออเราก็เก็บตัวแมตช์นี้แต่ก็ มาได้ประตูจนได้อะในนาทีที่แปดสิบ
เออ อา
แต่
แต่ว่าไม่ได้ยิงเองอีกแล้ว
ทำไอเขาทำเข้าประตู
เขาเขา <chuckles> ทำเข้าประตู
เออ
ตัวเอง
ตัวเอง
อ่ามักซองราคัว
เออ
คือจากลูกเตะมุมของซาก้าแหละแล้วบอลมันก็คุกคิกคุกคิกแล้วลากัวเขายกเท้าไงเข้าประตูไป
อาๆ อา
อาร์เซนอลนำหนึ่งศูนย์
เออ
คิดว่าจะ end game แล้วนะ
อ่าคิดว่าเออ
เออ
เพราะว่ามันท้ายเกมแล้ว
น่าจะ ท้ายเกมแล้วไงแต่เดชบุญนาทีบาป
มาเกฮี
มาได้เออ
เก้าสิบบวกห้า
<chuckles>
เออจากลูกฟรีคิกอะครับ
ครับ
ก็นั่นแหละบอลมันกระเด้งกระดอนไปเข้าทางมาร์เกฮียิงตีเสมอ
อืม
เออ
เก้าสิบบวกห้าจริงๆอาร์เซนอลเนี่ย ฤดูกาลนี้นะเสียแต้มจาก ดีนะนั่นนี่มันไม่เป็นพรีเมียร์ลีก
อืม
ใช่
ถ้าพรีเมียร์ลีกนี่คุณเสียสองแต้มเลยนะ
ครับ
แต่อันนี้มันคือลีกคัพคุณต้องมีตัดสินด้วยจุดโทษไง
ไปกลับ เออ เออ
ถ้าเสมอใช่ไหมเพราะก่อนหน้านี้ที่เจอวูฟ
ครับ
จำได้ไหมก็โดนวูฟตีเสมอนาทีที่เก้าสิบนะ
เออ นั่นแหละ สุดท้ายเหมือนกันเออ
แต่เดชบุญ วูฟก็สกัดเข้าประตูตัวเองทำให้ชนะ
<chuckles> แถมให้ เออ
เออและนัดเจอวิลล่าพี่นัท
เออๆ ๆๆก็โดนอีกเออ
ก็โดนเก้าสิบบวกห้าเหมือนกัน
เออ
โดนประตู
วิลล่า
ชอบชอบ
ชัยอ่ะ
นี่เขาชอบเหมือนกันเออ
ชอบโดนนาทีบาป
ใช่อาร์เซนอลเนี่ยคือเหมือนกับว่าพักหลังเนี่ยโดนนาทีบาปเยอะไม่ค่อยได้ยิงทีบาปนะโดนนาทีบาปเนี่ย
ที่บาปเออ โดน
เออ
นัดเจอซันเดอร์แลนด์
หมายถึงว่าวิลล่า วิลล่า นาทีบาปก็เยอะ
เจอซันเดอร์แลนด์อาร์เซนอลก็โดนตีเสมอนาทีบาปนะเก้าสิบบวกสี่
เออ เออ
คือปีนี้เสียแต้มจากจากนาทีบาปแต่นัดนี้อย่างบอกว่าโชคดีมันไม่ใช่เป็นพรีเมียร์ไง
เออ นาทีบาป เออมันก็เลย
ถ้าพรีเมียร์เนี่ยคุณเสียสองแต้ม
เออ นี่ก็เลยครับ
แล้วอาจจะโดนแซงไปเลย
เออใช่ไงเออแล้วพอมาจุดโทษแต่จุดโทษต้องยอมรับนะ ว่าไอ้เจ้าวอเตอร์เบนิเตสเนี่ยในเกมเซฟอุตลุดเลย
<laughs>
แต่จุดโทษไม่เซฟเลย
เออ จุดโทษไม่มีเซฟบ้างอะ
ไม่เซฟเลย
ไม่มีเซฟเลย
เออ ไม่เซฟว่ะ
อาร์เซนอลยิงแปดคนเข้ารวด
เออ
ส่วนคนที่แปดของคริสตัลพาเลซ
แม็กซอง
ยิง
แม็กซองลากัว
แม็กซองราคัว
อืม
คนที่เข้าประตู
ยิงไม่เข้าแล้วคือเป็นคนเดียวกับที่สกัดเข้าประตูตัวเองโอ้โหเป็นฝันร้ายของเขาเลยอ่ะ
เออ คนที่ทำทำเข้าประตูเองด้วย โอ้ยคน ฝันร้ายเลยสองสองช็อตเต็มเต็ม
โอ้
<laughs> เออนะ
ทำทำเสียประตูให้โดนนำ
ครับ
เออแล้วก็
แล้วก็ยิงลูกโทษไม่เข้าทำให้ทีมตกรอบ
ใช่
เออแต่ก็ต้องยิงกันหลายคนนะฮะ กว่าจะเข้าเออ
ครับ แล้วก็ต้องชมเกป้าด้วยเกป้าก็คือตัวสำรองวันนี้
เออ
drop ลาย่าให้เกป้าลงก็เซฟจุดโทษทำให้ทีมเข้ารอบก็จะเข้าไปพบกับเชลซีในรอบรองนัดแรกนี่จะเตะประมาณวันที่สิบสี่มกราคมนะเขาเตะสองนัดนะสองแมตช์
เออ เออ
ใช่เตะ
รอบรองเนี่ย
เออ
เย้าเยือน
อ่าและอีกนัดสองนี่ประมาณวันที่สามหรือสี่กุมภาอะไรประมาณเนี้ย
ก็จะเป็นศึกลอนดอนดาร์บี้อีกครั้ง
ครับก็ลุ้นกัน อ่าใช่แล้วก็แชมป์เก่านิวคาสเซิลเขาก็ยังเข้ารอบรองนะเจอกับแมนซิ
ครับ
แมนซี
อืม
เออก็ก็ถือว่าถ้วยนี้ก็ทีมใหญ่ๆเข้ามารอบรองทั้งนั้นเลยนะ
ใช่
อืม
ก็เหลือแต่ทีมบิ๊กๆของพรีเมียร์ลีก
ครับ ครับก็รออยู่ว่าเออนาแอดเขาจะเชิญทีมงานพวกเราไปดูบอลอะไรบ้างไหม
ที่จะไปเจอกันเอง
<laughs> เขาเชิญไปทุกปีแหละ
<laughs> ไปทำข่าวไหม
แต่ของเราไม่ค่อยได้ไป
อ๋อเหรอ
เออ
เออแต่ถ้าเขาเชิญผมจะให้คุณไป
<laughs> เฮ้ยถ้าถ้าอาร์เซนอลเข้าชิงใช่ไหม
ถ้าถ้าคุณเข้าชิง เออ ถ้าเข้าชิงวงเล็บ
เออ
เออ
เออ นะฮะ
อ่ะก็เป็นนะว่าอาร์เซนอลก็เข้าไปรอบรองเจอเชลซีนะ อ่ะ
เออ
จบไปแล้วเดี๋ยววันศุกร์เราค่อยมาว่ากันใหม่เรื่อง Boxing Day เนาะ
เออ ที่เราบอกว่า
อ่ะ
ไม่วันวันศุกร์มีคนเปิดหัวด้วยนะ
แมนยูใช่ไหม
อะไรฮะ
แมนยูไปเจอแมนยูเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิล
โอ้โห
เออ
แมนยู
จะแพ้ติดต่อกันหรือเปล่า
แล้วลิเวอร์พูลเจอใครรู้ไหมวูฟใช่ไหม
วูฟยังไม่ชนะใครเลยนะ
เออ
โอ้โหดูดิ
ตั้งแต่เตะมาสิบเจ็ดนัดเนี่ยวูฟยังไม่ชนะใครเลยเสมอไปสอง
เออ ใช่ เสมอสอง
แล้วก็ยิงได้แค่แปด
อืม
โอ้โหสงสัยเพื่อนรักเขาจะไม่รักกันแล้วมั้งต้องทิ้งกันแล้วแหละช่วงนี้ใช่ไหมกอด
เออ
เออ
คอกันไม่ไหวแล้วนะลิเวอร์พูลคงเก็บแต้ม
เออ
ช่วงนี้เริ่มเก็บแต้มได้เป็นกอบเป็นกำแล้ว
ก็น่าจะพอได้ เพราะว่าแต่ว่าก็นี่แหละฮะ
เออ
เรื่องอิซัคเจ็บอ่าแล้ว
เออ
อืม
ก็ปูมาสู่เรื่องอิซัคแหละ ที่ว่านัดที่แล้วยิงเข้านะแต่
อุตส่าห์ปลดล็อก
เออ
ก็เจ็บ เออปลดล็อก
ใช่ไหม
ปลดล็อกแล้วก็โดนล็อกเลยทีนี้
ได้ เออ
สองเดือนไหมพี่
สองหรือ
ต้องพักอ่ะ
เออสองเดือน
สามสอง
โดยประมาณสองเดือน
สองถึงสามเดือนประมาณนี้เนาะ
ถ้าตามข่าวนะประมาณสองเดือนเออ
เขารับการผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว
อืม
ก็รับการผ่าตัดนะฮะ ก็เป็นบริเวณข้อเท้าและ
ครับ
อืม
ขาส่วนล่างอ่ะ
ครับ
ก็จังหวะยิงอ่ะ
เออ แต่โดนจังหวะเสียบอ่ะ เออ ยิงแล้วเขาเสียบเข้ามาพอดีไงไม่ได้เจตนาเลยนะฮะ
อืม ครับ
ก็คือฟานเดอร์เฟนเนี่ยเขาเขาเจตนาที่จะป้องกัน
ใช่
อืม
สกัดลูกยิงนั่นแหละแต่ว่า
อ่า แต่ว่า
ครับ
จังหวะ follow through ไง
มันมาโด นขา follow through ยิงแล้วไปไป
อืม
มันก็มาหนีบพอดี
โดนด้วย
ครับ
เออ
จังหวะเข้าข้อเท้า
นะฮะ แต่ว่าผมก็
ถามว่ากระดูกยุงไหม
กระดูกยุงดิ <laughs> ก็ที่ผมบอกไง อิซัคเนี่ยนะ อยู่นิวคาสเซิลเนี่ยมันยิงตลอดก็จริงนะ
เขาก็เจ็บบ่อยนะ แต่ก็เจ็บ
แต่มันเจ็บบ่อย
อ่า
อืม
คือแบบว่าโอ้โหดูแบบ
ด้วยสรีระร่างกายหรือเปล่าตัวสูงๆโย่งๆ
เออ อาจจะซีละเออ ประมาณนั้นขาดูขาเล็กๆยังไงไม่รู้นะ
<laughs> เออ
เออ นะฮะ เขาก็เจ็บ แล้วทีนี้แต่ว่าก็ ก็ ก็ต้องรอนะครับ แต่ว่าธรรมดาเขาก็จะเป็น super sub อยู่แล้วนะ ก็ไม่ค่อยได้ลงมัน
อืม
เออ สิบเอ็ดคนแรก
ก็เหมือน
แล้วอย่างนี้
เท่าไหร่
เหมือนกับร่างกายยังฟื้นฟูไม่เต็มร้อยอ่ะยังไม่ฟิต
ไอ้นี่ไหม
เออ
เต็มร้อย
อีซักเจ็บสองสามเดือนนี่คุณไปเอาเซเวนโยเลยไหมมามาไหมสรุปมาไหมเซเวนโยบอลบอลมัดอ่ะ
เออ ไอเซเมนโยเนี่ย ผมก็งงเหมือนกัน
มีข่าวล่ำข่าวลือ
เออ
คือแบบว่าอย่างเมื่อวานนะผมมานั่งดูข่าวนะ
ครับ
ครับ
เขาบอกว่า เฮ้ย ลิเวอร์พูลแน่นอน ลิเวอร์พูลได้แล้ว เซเมนโย
อ่าครับ
ทำการตกข้อตกลงกันเรียบร้อยแล้ว
เออนั่นแหละ แล้วเมื่อเช้าผมขอขออนุญาตท่านผู้ชมนะ นั่งเข้าห้องน้ำผมก็ไถทวิตนะ
เออ
ไป
อ่าอ่า
อ่า
เจอฟาบริโซโรมาโน่
โอ้โหตัวพ่อเรื่องนี้เลยอ่ะ
<laughs> บอกนี่แมนซี
ตัวข่าวกอง
เออ
แมนซีนี่ใช้เวลา สิบสองชั่วโมงในดีลอยู่อะไร
ครับ
เออ
ก็น่าจะไปแมนซีแล้วก็มีแมนยู
เออ อา
แล้วก็จะมี
เชลซี
เชลซีที่ว่าจะแย่งล่าสุดแปดชั่วโมงที่แล้วเอาแล้วแมนซิตี้แน่นอนแล้ว
ครับ เออครับ เออ
แล้วก็ยังบอกว่านักเตะเนี่ยอยาก
หกสิบห้าล้านปอนด์
นักเตะอยากจะไปแมนซิตี้เองด้วย
ใช่เมื่อวานอ่านข่าว
อืม
อยากจะได้แชมป์
เมื่อวานอ่านข่าวว่านักเตะอยากไปลิเวอร์พูลด้วยกัน
อ้าว เหรอ
เออ
<laughs> งงมากไม่รู้อยากจะไปไหนนะเซเมนโย
เออ
อ่าสนนค่าตัวเท่าไหร่นะพี่หกสิบห้าล้านปอนด์
เออ หกสิบห้าล้านปอนด์
โอ้โฮ เงินก็เยอะจริง ๆ นะ ลิเวอร์พูลเนี่ย <chuckles> โอ้โฮ
ไม่หรอกเขาคงเสนอหกสิบห้าล้านแล้วลิเวอร์พูลอาจจะถอยหรือเปล่าเออ
<chuckles> เออ
เออ
นะฮะก็แมนซิตี้อ่ะเปอร์เซ็นต์สูงที่สุดตอนนี้
ครับ
อุตส่าห์มีมีข่าวลือกับ
อืม ๆ
แต่ว่าเขาบอกว่ายังไม่ทิ้งแมนยูเชลซีเหมือนกัน
ตัวนี้เนี่ยมา เออ
เออ
ก็จะบอกว่าจะอาจจะมีดีลอะไรอย่างงี้กันอยู่
แต่ผมว่าตลาดมกราเนี่ยน่าจะไม่อยู่บอร์นมัธแล้วมั้ง
เออ
<chuckles> นะ
เออ
ก็ลิเวอร์พูลอุตส่าห์มีข่าว
เออ
บอลมัดไม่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 อยู่อยู่แล้ว
กับเซเมนโยเนี่ยตั้งตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้วนะ
อืม
อืม
ว่าจะเอามาแทนเป็นตัวตายตัวแทนของซาร่า
ครับ
เออ
แต่สุดท้ายก็เสร็จเรือซะละมั้ง
อืม
ได้จะเสร็จเรือ
ครับ
ดูแล้วนะฮะก็เจ็บก็อิซัคก็มาโพสต์ขอบคุณแฟนๆนะที่
อา
ครับ
ว่ามาให้กำลังใจกันเออก็บอกว่าคือมันบอกว่าน่าหงุดหงิดที่จะต้องล้างสนามระยะหนึ่ง
ครับ
เออมันเป็นเวลาของการฟื้นร่างกายนะ
อืม
เออแล้วก็ต้องเชียร์จากเพื่อนจากข้างสนามผมจะทำงานหนักเพื่อกลับมาอย่างเร็วที่สุดเท่าที่ผมสามารถทำได้นะขอบคุณ
อืม
อ่า
<chuckles>
แฟนบอลเดอะเรดทุกคน
ครับ เออ
รวมถึงคนอื่นที่ส่งกำลังใจปรารถนาดี
อืม
เออเพิ่งยิงได้นะครับ
อืม
เออ
แล้วเนี่ยเนี่ยฟานเดอร์เฟนเขาก็โพสต์ถึงอิซัคเหมือนกันนะเขาเขาเขาก็บอกว่าส่งข้อความไปขอโทษอิซัคแล้วว่า
เออ ว่าว่าขอโทษ อ่า
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความโชคร้ายเนื่องจากว่าตัวตัวของฟานเดอร์เฟนเองเนี่ยต้องการที่จะสกัดบอล
อา อา ครับ
อืม
แต่ว่ามันก็ไปเกิดอุบัติเหตุระหว่างการเล่นนั่นแหละก็คือ
อืม
เออ
ไปเข้าช่องระหว่างขาพอดี
อืม
ทำให้บาดเจ็บแล้วก็เขาก็บอกว่าอิซัคก็ตอบกลับมาว่าเออไม่เป็นไรเข้าใจ
เออ
อืม
อะไรประมาณนั้น
มันมันเออจังหวะฟุตบอล
มันเป็นจังหวะฟุตบอลอะนะ
อืม
ครับ
นะฮะแล้วก็คนคนเป็นนักกีฬาก็รู้เองดีแหละ
ครับ
เจตนาเขาทรงเขาไม่น่าหรอก
อืม
ครับ
เขาก็จะมาเสียบแหละแต่
ก็ไม่มีเจตนาที่ทำให้คู่แข่งบาดเจ็บอยู่แล้วนะครับ
อยู่ซักซัดไปก่อน
ครับ
เออนะฮะก็ลองดูนะครับก็ช่วงนี้แหละ <laughs> วันวันเสาร์เดี๋ยววันศุกร์ค่อยมาวิเคราะห์
เออ อา วันศุกร์
บ็อก
เออ
วันศุกร์
Boxing Day เนี่ยโอ้ โห
Boxing Day
ใช่
เสียวเหลือเกินนะฮะใครจะอยู่ใครจะไปเนี่ยมันเห็นกันใน
คือ ใช่
มันเหมือนเป็นช่วงไฮไลท์ของบอลพรีเมียร์ลีกอะนะ
อาทิตย์หน้าแหละ
ก็คือที่ผมไปนั่งดูสถิติทีมรักผมนะ
ใช่
อาร์เซนอลนะ
เออ
อ่า
ช่วง Boxing Day ปีที่แล้วนี่ไม่ชนะใครเลย ห้า นัดเนี่ย
ก็นั่นแหละมันไปดาวตรงนั้นแหละของคุณอะ
เออ
ไม่ตอนนั้นก็คือมีผู้เล่นบาดเจ็บไง
เยอะ
ใช่
ตัวตัว
ของคุณ
อา
หลัก
เจ็บเยอะ
เออแต่ปีนี้ ป ผู้เล่นกลับมาเยอะไงเออ
ปีนี้พร้อมเออปีนี้พร้อมปีนี้พร้อม
ค่อยๆค่อยๆค่อย ๆ กลับมา
นี่แหละลิเวอร์พูลเจ็บเยอะ
<chuckles> เออ
คู่แข่งอย่างแมนยูนี่ก็
อืม
ทีมพี่ทีมน้องก็เจ็บเยอะโอ้
ๆอืม
แต่
แล้วโดนเจอนิวคาสเซิลด้วยเดี๋ยวค่อยวิเคราะห์วันศุกร์
โอ้โฮ
เออ
<laughs> เดี๋ยวรอแอดปุ๊กมา
แต่
แล้ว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 ตัวทีเด็ดของแมนยูก็ไป African
เอ
of Nations ด้วย
อเออไปเนชั่นเอฟเนชั่นอีก
อาเดี๋ยววันศุกร์มาว่ากัน มาเรื่องซีเกมส์จบยังเนี่ย
เออมาศุกร์แล้วกัน ก็จะไปจบแล้วฮะ
ยัง
ยังมีควัน
ก็
ไม่จบหรอก
หลงอยู่เหรอ?
ฮอกกี้ได้มาฮอกกี้น้ำแข็งนะต้องย้ำว่าฮอกกี้น้ำแข็งนะ
อาครับๆ ครับ
ได้มาหนึ่งเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินนะฮะล่าสุดทางสนามอะที่เขาใช้เก็บตัวทีมชาติหรือว่าที่ทำกิจกรรมให้กับสมาคมกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งเนี่ย
เออ ครับ ครับ
เขาประกาศแยกทางกับสมาคมเลย
อืม
นะฮะก็คือเป็นเจ้าของลาน Thailand International
อืม
Ice Hockey Arena หรือ ที ไอ ไอ เอช เอ นะครับ คือสนามเจ้าของสนามก็คือคุณจุมพลคลุศักดาพงษ์เนี่ยเขาเป็นเจ้าของลานนี้นะ
อืม
ครับ
แล้วก็มีลานที่เอกมัยอีก
ครับ
นะฮะ ที ดับเบิลยู ไอ เอ เอกมัย แล้วก็
ครับ
มีอยู่ที่เชียงใหม่ด้วย
อืม
เออ นะฮะ มีสามสนามเลย แล้วก็จะให้คือเวลาสมาคมกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งเนี่ย
อืม
ครับ
ไปเก็บตัวหรือว่าจะทำกิจกรรมสอนเด็กๆเอาฮอกกี้ไปให้เด็กๆได้รู้จักเนี่ย
ครับ
ก็จะใช้สนามแห่งนี้นะครับ ล่าสุดก็มาประกาศแยกทาง
ครับ
นะเขาบอกว่าแนวคิดอ่ะไม่ตรงกันระยะหลังอ่ะปีสองปีที่ผ่านมาแนวคิดไม่ตรงกันก็เลยมันมันเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ
อืม ครับ
ก็เลยแยกทางนะฮะทั้งนี้รวมถึงนี่ด้วยนะ
ครับ อืม
เขาจะไม่ให้สองคนนี้ไปเล่นนะฮะนักกีฬาทีมชาติชุดแชมป์ซีเกมกับรองแชมป์ซีเกมเนี่ย
ครับ
ทุกชุดเลย
น้องน้องแพรวไม่ใช่สองคนสองคน
อาน้องแพรว
อ๋อ
เออไม่ไม่ให้ร่วมทุกชุดเลย
อา
อา
เออเขาเล่นยูยี่สิบได้เขาเล่นทีมชาติชุดใหญ่ได้
ครับ
ก็คือน้องแพรวทิพย์วรินทร์
ครับ ครับ
ยานกรธน
อืม
ธนาพันธ์นะฮะแล้วก็น้องตรงหวังนะฮะ
อืม
ณัชยธรยานกรธนาพันธ์นะฮะ
ครับ
ก็จะไม่ให้เล่นเลย ก็ไม่แน่ใจว่าขัดใจอะไรกันนะแต่ว่าผมจะบอกแฟกต์ให้นิดนิดหนึ่งว่า
อืม ครับ
สนามฮอกกี้น้ำแข็งเนี่ยนะเอาแบบว่าถูกที่สุดเลยนะ
อา
ถ้าเช่าทำอีเวนต์ชั่วโมงนึงนะ
ครับ
ประมาณ หมื่นสองพัน บาท
อืมชั่วโมงเดียวนะ
ต่อชั่วโมง
ต่อชั่วโมงนะฮะต่อ
อา
อา
ชั่วโมงนะฮะผมเพราะว่ามันเอ่อการ
ครับ
maintenance มันต้องมีรถขับไปไถ
อื ม ๆ ๆ ครับ
พื้นสนามมีทำนู่นทำนี่นะหมื่นสองบาทสองพันบาท
ครับ ครับ
ถ้าคุณไม่ใช้สนามนี้แล้วคุณจะไปใช้ที่ไหนอ่า
ครับ
แล้วก็ชั่วโมงละหมื่นสองพันบาท
อืม ครับ
มีใครจะรับได้ไหม
แล้วนักกีฬากับนี่กัปตันทีมด้วยนะ
หรือหรือสมาคมจะสร้างเอง
เออกัปตันทีมด้วย
กัปตันทีมด้วยที่เขาจะไม่ปล่อยให้ไปเล่น
เออ
มันคล้ายๆ
ใช่
กับ กับสโมสรแบดบ้านทองหยอด อย่างเงี้ย ที่เป็นนักกีฬาของตัวเอง
เออ
อย่างงี้นะ
อา
ใช่
คล้าย ๆ กันไหม?
ก็คือทางลานเนี่ยเขาก็มีนักกีฬามีสโมสรอยู่ของเขาน่าจะมีเท่าที่สืบมาได้ก็คือมีอยู่สองสามสโมสร
เออใช่ไหม ครับ ครับ
นะฮะ
อืม
ก็คือนักกีฬาในใน control เขาอะ
ครับ
อืม
คือกีฬาน้ำแข็งเนี่ยหลายคนจะไม่ค่อยรู้จักแต่ตัวผมเนี่ยสมัยมัธยมสามเนี่ยมีเพื่อนติดทีมชาตินะ
อืม ครับ
ตอนนั้นไปซ้อมที่เวิร์เทด
ครับ อืม
ติดทีมชาติไอซ์ฮอกกี้อยู่นะ
อืม
ครับ
ครับจริงๆเขาก็เล่นกันมานานแล้วแหละ เออก็
ก็ มันยังมี พอมีทางพูดคุยกันได้ไหมพี่นัท
ก็อาจจะต้องพูดคุยกันนะฮะ
ก็ นะมันทุกอย่างต้องจบด้วยการพูดคุยอะ ผมว่าถ้าคุยกันแล้วแบบอาจจะมีอะไรไม่คลิกกันอยู่อะนะ
อืม
สมมุติสมาคมไปคุยกับ
เออ
กับเจ้าของลานว่า เฮ้ยคุณขัดข้องหมองใจอะไร
เออ
อยากให้เราแก้ตรงไหน
เออ
อืมไม่พอใจตรงไหน
ปรับตรงไหนไหม เออใช่
เออนะฮะ
อะไร
ผมว่ามันยังไม่ถึงเวลาถึงกำหนดแข่งอะ เนาะ อาจจะ
อืม
มันอาจจะแบบ อะ ปรับเปลี่ยนส่งรายชื่อกันทันอย่างงี้ก็ได้
อันนี้เหมือนเหมือนมาแบบแตกหักเลย
แต่นี่ก็แบบว่าแปลกใจไง
เออ
ก็คือเพราะว่าผลงานมันก็ดีไง
ครับ ใช่ได้เหรียญทองด้วย
ก็คือได้ได้เหรียญทองแล้วก็ได้เหรียญเงิน
อา
ใช่
มานะฮะหนึ่งทองหนึ่งเงินนะฮะก็ในในขณะที่คนกำลังแบบโอ้โห
ใช่ ใช่เออ
เออชื่นชมกับ
ชื่นชมและคือ
ชื่นชม
ความสำเร็จ
ฮาความสำเร็จเอออยู่นะ
อืม ครับ
แล้วก็มาแยกทางกันอย่างนี้น่าจะต้องมีปัญหาอะไรแน่นอน
อืม แล้ว เอ๊ย นี่ ไหน ถามหน่อย
แล้วจะบอกว่าฮอกกี้น้ำแข็งเนี่ยเด็กๆเล่นเยอะนะตอนนี้
เออ ใช่ๆ
อา
ๆ
แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นเด็กนานาชาตินะต้องต้องเข้าใจก่อนว่าตรงนี้อุปกรณ์ส่วนใหญ่
อืมๆครับ
ก็ต้องบอกว่า นักกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งนี่นะ
ครับ
คือถ้าถ้าสมาคมเอาเงินรัฐบาลไปช่วยอย่างเดียวนะไม่มีทางได้
ครับ
เพราะว่าทั้งไม้เฉพาะไม้เฉพาะไอ้
อืม อืม
ไอ้ตัว
หมวก
เออ
ตัว
หน้ากาก
เออเออ
รองเท้าอะไรอีก
ชุดเอยเสื้อเอย
<laughs> อ่าอ่าอ่า
โอ้โหแบบ
ไม่แค่
หืม
แค่พี่นัทบอกอะ
ทั้งตัวนี่ก็
ถ้าสมาคมไม่มีสนามเองสมาคมต้องไปเช่าสนามก็ชั่วโมงละหมื่นสองอะอ่ะดิ
อ่า
<laughs> จังต่ำแล้ว
แล้ววันหนึ่งซ้อมกี่ชั่วโมงอะ
เออ
แล้ว
จะเอา
เออ
แล้ว
เงินที่ไหน
นะฮะ
แล้วถ้าเกิดว่าสร้างเองต้องใช้งบเท่าไหร่
มาจ่าย เออแล้วเดี๋ยวขอย้อนมาหน่อยกีฬามหาชนเราฟุตบอลน่ะเดี๋ยวขอน้องกระแตโปรดิวเซอร์นึงพี่นัทเมื่อวานเขาประชุมกันสรุปเสกสรรลาตรีไม่ปล่อยตัวไปชิงแชมป์เอเชีย
เออนะ เออ เออ
คณะคำยกก็ไม่ปล่อยเห็นว่า บี จี สามคนน่ะไอชานนท์ธรรมาชนภัทรบัว
เออ
นี่
พันธ์อะไร
เราเพิ่งพูดกันอาทิตย์ที่แล้ว
ไม่ปล่อยใช่ สรุปชิงแชมป์เอเชียจะไม่ได้ตัวเต็มไปแล้วจะเอาใครไปนี่
อ่า
ก็นั่นน่ะ
เป็นชิงแชมป์เอเชียนะ
ยู
แล้ว
ปวดหัวอยู่
ยี่สิบสามใช่ไหม
ใช่แล้วจะเตะวันที่แปดมกราแล้วเนี่ยโอ้โห
โอ้ยจะไปอะไรเนี่ย
ถ้าเป็นโค้ชวังนี่ปวดหัวตึบเลย
ขนาด ขนาดซีเกมแต่ที่ไทยยังต้องให้กลับมาเตะลีกเลยค่อยกลับไปทีมชาติ
เนี่ย
เออ
ไปเตะเลยก็เอาแค่นี้
แต่อันนี้แต่อันนี้มันไปแข่งที่ซาอุไง
เออ ใช่
ก็คือไม่สามารถให้ไปกลับได้แล้วก็เลยไม่ให้เลย
เออ มันต้องเก็บตัวต้องซ้อมร่วมกันเตรียมทีมก่อน
อืม
โหงี้ลำบากอ่ะ
อันนี้ตอนนั้นที่เตะซีเกมที่ไทยก็คือเดินสายเหมือนกับไอ้ฟุตบอลหมอนทองเลยอะ
เอาประโยคแบบ
เตะเตะทุก
เออ
ว่าเอาประโยคที่พี่ต๋อมเล่าให้ผม
วัน
อืม
ฟังไหมอันนี้ exclusive นะ
ครับ
อืม
นั่งนั่งอยู่กับโค้ชซิโก้ไงวันวันบอลชิง
อ่า ครับ อ่าวันพี่ต๋องก็เชียร์กับพี่โก้วันชิงอ่ะ
เออ
โค้ชซิโก้บอกเชื่อไหมเชื่อไหมครึ่งหลังอ่ะเดี๋ยวค่อยดูเวียดนาม
วันชิงเหรียญทองอ่ะ ครับ อ๋
<laughs> เออก็บอกว่าเพราะเวียดนามเนี่ยเขาปิดลีกแล้วเก็บตัวมาสองเดือนแล้ว
อ ครับ ใช่สองเดือนใช่ใช่
อ่า
เออนะฮะก็ดูรูปแบบเกมรูปรูปแบบการวิ่งเนี่ยเวียดนามเขาก็ยังไม่หมด
ใช่ อืม ครับ ใช่
เออแต่ในขณะที่ไทยอ่ะ
อืม
ไทยแบบว่าอ่าต้องมานั่งนี่ต้องมาปุ๊บแล้วก็ต้องมาแข่งลีกแล้วก็ต้องกลับมาแข่งทีมชาติเนี่ย
โอ้ไม่ไหวหรอก วันนั้น
มัน
<laughs> เป็นใคร
ที่ผม
มันเหมือนเหมือน
ก็ไม่ไหว
ที่
บอลเดินสายอ่ะ
ที่ผมบอกคำนวณคำนวณแล้ววันนั้นอ่ะวันวันเสาร์เตะไทยลีกวันจันทร์เตะมาเลวันพฤหัสชิง
เออ
อ่า
เออ
ห้าวันเตะสามแมตช์ไม่ไหวหรอกร่างกายอ่ะใช่
เอาเวลาไหนฟื้นฟูสภาพร่างกาย
คือไม่ต้องไม่ต้องลงสนามหรอกแค่คุณนั่งรถเดินทางในกรุงเทพรถติดเนี่ย
อืม
สามวันเนี่ย <laughs> คุณก็หมดแรงแล้ว
เออ
เออ
อันนั้นมีคุณหมัดน้อยธรรมดาเขาบอกเพิ่งเข้ามานะครับไทยไม่ได้ส่งนักกีฬาฮอกกี้ลงแข่งเลยครับผมเพิ่งเข้ามาคือ
ส่ง
ส่งแต่ว่านักกีฬาของสโมสรเจ้าของลานเนี่ยไม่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 ได้ลงแข่งนะครับก็คือสองคนเขาจะไม่ปล่อยคือเหมือนว่าเป็นสิทธิ์ของสโมสรเหมือนที่เราคุยเรื่องบอลน่ะ
ครับ ครับ
อ่า
ก็มันก็เป็นสิทธิ์ของสโมสรว่าจะปล่อยไม่ปล่อยไปนะฮะ
ครับเพราะถ้า
ก็มีน้องแพรวกับน้องตรงหวังแหละที่ไม่ได้ไปนะครับ
อืมครับ อย่างอย่างฟุตบอลยูยี่สิบสามมันไม่ตรงกับฟีฟ่าเดย์
เออ เออ
สโมสรเขาก็มีสิทธิ์ไม่ปล่อยใช่ไหม
อืมเฮ้ยแต่อย่างเงี้ยมันตรงกับฟีฟ่าเดย์อะ
อืม
ไม่ตรงไม่ตรง
เอ้ยเอเชียนคัพ
ฟุตไม่ตรงไม่ตรงมันเป็นของยูยี่สิบสามไง
ยูยี่สิบ
ไม่ใช่
อ๋อยูสาม
สาม
ชุดใหญ่
เออโอเคโอเค
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบ
แต่
นึกว่าเอเชียนคัพใหญ่
ชุดใหญ่
แต่มันเป็นระดับชิงแชมป์เอเชียไงเราก็เหมือนแบบ
เออ
เออนั่นแหละ
ถูกถูกครับพิมพ์ถูก
เราก็เป็นคนเชียร์เราก็ไม่รู้ว่าการจัดการเขาเป็นยังไงแต่สรุปก็คือ
ก็อยากจะให้แบบเต็มทีมแบบ
เออเห็นว่า
full team ไง
เห็นว่าไม่เต็มแล้วรอบเนี้ย
จะได้สู้แบบเออสมศักดิ์ศรีหน่อยเต็มไม่เต็มหน่อย
อืม ก็ต้อง
ก็
เออ
ก็ลองดูเพราะว่า คือก็สมาคมไม่ต้องคุยนะฮะกับสโมสรแล้วก็ต้องดู
ครับ ครับ
power ผมไม่ได้พูดแบบว่าอะไรเลยนะก็ต้อง
อืม
อืม
คือดู power ของ นายกสมาคม power ของทีมงานสมาคมว่าจะล็อบบี้ได้ไหมว่าขอไปเถอะอะไรเงี้ย
อืม อืม
คือมันก็เป็นหน้าที่ของสมาคมกีฬาฟุตบอลแหละ
ดูแล้วสงสัยจะลำบากอะ
ที่ว่าจะไง
เพราะขนาดซีเกมในบ้านยัง อย่างที่บอกอะ ยังให้นักเตะวิ่งรอกขนาดนี้มัน <chuckles> มันก็เหนื่อยเกิน
คือมันต้องมีชดเชยให้อ่ะแล้วก็มีการการันตีมีการอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเจ็บเรื่องอะไรเขากลัวนะ
อืมอืม
สโมสร
นักเตะ
ครับ
เองก็กลัวนักเตะเขาเจ็บไงเจ็บแล้วเขาต้องมาอภิบาลมา
ไปเจ็บ เออก็ใช่ ไม่รู้ว่าเป็นเป็นเหมือนเก่าหรือเปล่าเออ
ค่าใช้จ่ายเขาเองอีก
ครับ
เป็นเหมือนเก่าหรือเปล่าก็จะมีค่าใช้จ่ายให้แต่ว่าทีเนี้ยมันจะ cover ที่นักกีฬาเจ็บหรือเปล่านะฮะต้อง
อืม
อืม
ชดเชยให้สโมสรหรือเปล่าอันเนี้ยตรงเนี้ยคือผมก็ไม่แน่ใจ
แต่สโมสรที่เขาบอกว่าปล่อยมาเลยนะ
ก็
ไม่ต้องกลับเลย เล่นไปเลยยาวๆ
อืม
ซีเกมเสร็จไปชิงแชมป์เอเชียต่อเลยคือประจวบ
เออ
เห็นบอกประจวบให้นักเตะไปเลย อีคัสสันหลนเลยพวกนี้เอาไปเลย
เออ
เออเขาโค้ชเตี้ยก็ให้ไปเลย ก็คือต้องขอบคุณไง
เออก็คือทุก
ขอบคุณประธานสโมสรแล้วก็ที่แบบอ่า
ก็คือหลายสโมสรก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับก็ต้องชื่นชมอ้าว
อืมครับ
มีเรื่องดราม่าอีกแล้วก็คือจำน้องนี่ได้ไหมมงกุฎเพชร
อ่าครับ
อืม
เออนะฮะน้องมงกุฎเพชรที่ว่าไปต่อยมวยไทยสากลที่เขาเราเรียกในซีเกมว่ากีฬามวย
ครับ
อ่า
ต้องย้อนไปไปก่อนว่าทำไมเขาไม่เรียกมวยไทยสมัครเล่นเพราะว่าไปแข่งที่กัมพูชาบรรจุครั้งแรกแล้วเขาบอกเอ้ยไม่ใช่บรรจุครั้งแรกคือไปบรรจุที่กัมพูชากัมพูชาบอกเรียกร้องว่าถ้าคุณไม่เปลี่ยนชื่อนะผมไม่ให้แข่ง
อ่า ครับ อืม ครับ
อ่า
เออก็เลยเปลี่ยนเป็นกีฬามวย
ครับ
ก็เลยมาแข่งที่ไทยแล้วก็มีข่าวว่ามีการล็อกผลการแข่งขันรู้ก่อนแล้วว่ารุ่นนี้จะได้รุ่นนี้ไม่ได้รุ่นนี้
อืม
คือเหมือนกระจายเหรียญทอง
ได้ อ่าก็นั่นแหละฮะแล้วก็ทางด้านมงกุฎเพชรก็ต่อยดีกว่านะครับแล้วก็
เออ ครับ
เป็นฝ่ายแพ้ไป คือ
ก็
คือ
กรรมการยกมือให้คู่แข่งแล้วก็เสียงโห่เต็มสนาม
ก็คือต้องบอกว่าใครเห็นก็ว่าชนะใช่ไหมมงกุฎ
อืม มัน
เออ
เพชรอ่ะ
มันค้านสายตาไง
นั่นแหละเขารู้กันหมดแล้ว
อืม
เขาว่าชนะนะฮะก็เลยทีเดียวเสี่ยโบ๊ทเขาก็เลยมาออกมาโวย
ครับ ครับ
นะฮะและล่าสุดเนี่ยก็เข้าไปถึงทางด้านของเอ่อคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยแล้วนะครับ
ประธานโอลิมปิก อ่า ครับ
อืม
ก็เข้าไปคุย ก็หาทางออกเออ ทางด้านของประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะ
ครับ
คุณพิมลศรีวิกรก็ บอกว่าเดี๋ยวจะต้องเอ่อมีการสอบสวนแล้วก็ต้องมีต้องมี เอ่อบทลงโทษหรือมีอะไรต่างๆออกมาแน่นอน
ครับ
อืม
เออเดี๋ยวจะต้องดูเพราะว่าวันนั้นเนี่ยต้องบอกเลยคุณธนาชัยประสิทธิ์นะฮะ
ครับ
นั่งอยู่ข้างๆกับ โอลิมปิกสากล
อืม
ซึ่ง
เห็นด้วยสายตาตัวเอง
ใช่
ซึ่งโอลิมปิกสากลเนี่ยเขามา survey นะครับคือทุกครั้งที่เวลาจัดแข่งมหกรรมต่างๆเนี่ยเขาจะต้องมีตัวแทนของทางด้านโอลิมปิกใหญ่โอลิมปิกสากลเนี่ยต่าง
อืมๆ ครับ ครับ
อ่า
ครับ
ประเทศอะมา survey มาดูนู่นดูนี่
ครับ
หันไปคุยกับท่านธนาชัยประสิทธิ์หัวหน้าคณะนักกีฬาไทยนะหันมาบอกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ได้ไงมวยคุณต่อยอย่างดีเนี่ย
ครับ
เออ
เออ
เออแล้วคุณแพ้ได้ยังไงเนี่ยอะไรอย่างนั้นนะฮะ
เออ ๆ
เออ
คุณธนาชัยประสิทธิ์ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้แล้วว่าเออเขาพูดกันอย่างนี้
อืม อืม เออ
ซึ่งมันต้องมีการตรวจสอบแน่นอน
ครับ
อันนี้ผมบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องปกติ ที่เขาจะแชร์เหรียญกัน อันนี้ผมพูดเลยคุณแคปไม่ได้เลยนะฮะ
ปกติได้เหรอพี่
ปกติแต่วิธีการมันไม่ใช่
<laughs> เออ เออ
คือวิธีการเนี่ย
เออ
คือผมผมบอกว่าถ้าคุยกันแฟร์ๆเนี่ยวิธีการคุยมันจะคุยอย่างงี้ว่า สมมติว่าคุณอยู่เวียดนาม
อืม ครับ
อ่า
ผมอยู่ไทย ผมก็อ่ะคุณมีรุ่นไหนเก่งๆอ่ะ
อา
อ่ะคุณมีรุ่นหกสอง
อืม
อืม
เฮ้ยหกสองผมไม่มีพอดีอ่ะงั้นผมผมถอนตัวผมไม่ส่งนะอ่ะคุณ
อืม อา
อ่า
ส่งไป
อืม
คือชาติให้มันครบแล้วก็แข่งขันกันไป
อา
มันจะเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าคุณบอกเฮ้ยเดี๋ยวผมให้รุ่นนี้ให้รุ่นนี้ให้รุ่นนี้เอาแล้วนักกีฬาที่มันซ้อมมาล่ะ อะไรอย่างนั้นประมาณอย่างนั้น
แต่ว่าเขาอย่างงี้หรือเปล่า
เก็บตัวมาหลาย
ถ้าไม่
เออ
เดือนเกือบปี
ถ้าไม่ส่งเนี่ยชกก็ไม่ได้ เพราะ เพราะไม่ครบอย่างเงี้ย เขาชกก็ไม่ได้เลยต้องส่งหรือเปล่า
มันไม่ มันไม่เกี่ยวคือคือจริงๆ
<chuckles> เพราะซีเกมมันน้อยไง
มัน มันสี่ สี่คนก็ส่ง มันก็ได้แล้ว
อ๋อสี่คนก็ชกก็แข่ง
อ่า
เออ
ได้แล้วเนาะ
หรือไม่คุณก็เอาเยาวชนขึ้นไปต่อย
เออ
ถ้าถ้าคุณบอกว่า
อา
เฮ้ย
อา ต่อยเต็มที่เลย
เออเอาเยาวชนขึ้นไปต่อยเออ
เออ
อย่างนั้นก็มีนะครับ
อืม อืม
มัน มันมีทุกที่
ครับ
อย่างเอเชียนเกม อย่าง
อืม
อะไรก็มี
ครับ
แล้วโอลิโอโอลิมปิกมีไหม
ผมไม่ต้องอะไร ผมพูด พูดตรงๆว่า อย่าง อย่างยกน้ำหนักเรา
ครับ
เวลาส่งมันก็ส่งไม่ได้ครบรุ่นใช่ไหม
ครับ อา
อ่า
เราก็จะเอารุ่นเก่งๆไป
ครับ
วิธีการคือเราจะหลบ หลบจีนเพราะว่าจีนมันสูสีกับเราเนี่ยเราก็หลบจีน
อืม ครับ ครับ
เราก็ไปแข่งรุ่นนี้ รุ่นนี้ รุ่นนี้ เราก็ปล่อยให้จีนได้ไปอันนี้ก็คือเป็นการแชร์เหรียญแบบโดย
ครับ ครับ
โดยธรรมชาติอยู่แล้ว
อาครับ
เป็นเทคนิค
เออ เออ เป็น เป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
ในเคสแบบเนี้ย
คือเราไม่ทำสู้อย่างเงี้ย เราก็ปล่อยให้เขาไป
เคสนี้ของเราซีเกมผมเคยเจอโอลิมปิก พี่นัทจำได้ไหม ผมไปโอลิมปิกที่ที่ลอนดอนอ่ะ
อืม
แก้วพงประยูรชิงกับซูชิหมิง
เออ โอ้แก้ว
โอ้
โอ้ใครดูก็ว่าแก้วชนะ
นี่ นักรบเป็นนักมวยที่รันทดมากนะฮะเอา
เราเนี่ย ใช่
เอา เล่าไปก่อนเล่าไปก่อน
แล้ว ซูชิหมิงชนะคือนัดชิงอ่ะนึกออกซูชิหมิงเขาเป็นสตาร์ของจีนใช่ไหม
เออ เออ เออเออ เออ
อ่า
คืออย่างพี่นัทอ่ะเราทุกคนก็มโนนะนี่คือมโนนะ คืออาจจะต้องจีนอาจจะต้องได้สักเหรียญหนึ่งอ่ะแล้วมันมาแจ็คพอตที่ที่แก้วคู่ชิงของแก้วพอดีอ่ะจีนต้องได้แล้วเป็นซูชิหมิงได้
เออ
ซึ่งดูจากนัดชิงอ่ะดูยังไงดู replay ดูแล้วดูอีกตัดต่อนะแล้วมันจะต่อดูภาพ แก้วมันก็ต่อยเข้าเยอะกว่าทำไมมันแพ้วะอย่างเงี้ยมันก็
ต่อยเข้าเป้า
ทีมงานทีมงานเตะ
เออ
เตะถังขยะกระจายอ่ะ เออ ปี ปีนั้นอ่ะ
<laughs> เออคือมันก็แม่
<laughs> มีคลิปอยู่ เออ นะ ก็อย่างมวยเนี่ยมันก็เมื่อก่อนก็ไม่โปร่งใส มวยสากลสมัครเล่นเนี่ยแหละ
ครับ
ก็มีการนี่แหละ ล็อก เหมือนล็อกเหมือนกันนะฮะ
อืม
แต่แก้วอ่ะมันจะโดนประจำ
อืม
<laughs> โอ้โห ไล่มาเลย ซี
<laughs>
ซีเกม เอ้ย ซีเกมได้
เออ
มีเอเชียนเกมก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้
เออครับ
โอลิมปิก แล้วปีนั้นนะ
เออ
แก้วเนี่ยได้รับความสงสารนะ
ใช่
อัดฉีดเนี่ย
เหรียญเงินเยอะกว่าเหรียญทอง
เหรียญ
แล้วก็
ใช่ไหม
เงินเยอะกว่าเหรียญทอง
ใช่ใช่ใช่
เออ
มีแต่คนให้ คนให้
<chuckles> เออ
แก้วอ่ะ โอ้โห นะฮะ เออ
มา
ก็ ก็ต้องบอกว่านี่แหละฮะ ก็เรื่องล็อกเนี่ย คือก็ต้องดูการสืบสวนต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ
ครับ
แต่แต่ผลการแข่งขันคงคงคงเปลี่ยนไม่ได้หรอก
เพราะว่ามันค้านสายตาเยอะ เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยน
เออเปลี่ยนไม่ได้
แต่
ไม่ได้
เปลี่ยนไม่ได้
ว่าถ้าเกิดว่าพบความผิด
อ่า ก็อาจจะต้องอย่างนั้น
ของไอ้กรรมการชุดนั้นที่แบบเออมีมีการตัดสินที่ผิดพลาดหรือว่าจงใจทำผิดเนี่ย
เออ เออ
ก็จะมีบทลงโทษ
จงใจล็อกอย่างเงี้ยนะฮะอยู่ดีเดินมาบอกเนี่ย
อ่า
ไปพูดกันในห้องนักกีฬา
ครับ
นักกีฬามันก็ท้อนะ บอกรุ่นเนี้ย
อืม
ของชาตินี้แล้วนะอะไรเงี้ย
<laughs> ได้ยินนักกีฬาได้ยินก่อนชกอ่ะ
เออนักกีฬาได้ยินอีกเออแล้วแบบว่าเอา
เออ
<laughs>
อะไรวะจะทำยังไงให้มันชนะวะนอกจากจะต่อยให้มันตายอ่ะคาคาเวทีนะ
เออ อืม
เออ
ฮะมันมันก็ต้องเป็นอย่างนั้น
<laughs> ใช่ไม่ต้องถึงตายก็ได้แค่ลุก
คือ
ต้องน็อกต้องน็อก
ไม่ขึ้น
เออลุกไม่ขึ้นอ่ะต้องน็อกอ่ะก็คือแบบว่าเป็นนักกีฬาก็คงสงสัยก็
แค่น็อกก็พอ เออ อืม
ไม่มีทางเลือกแล้ว
นะ
<laughs> ต้องเดินอย่างเดียวแล้วอะไรอย่างนั้นเออนะฮะก็แบบว่ามันก็บ่อนทายบ่อนบ่อนทำลายกำลังใจนักกีฬานะครับก็ลองดูก็ต้อง
ใช่ ครับ เออ
เอ่อหลังปีใหม่น่าจะชัดเจนนะฮะ
ครับ นายกสมาคมมวยสากลคงต้องเข้าไปชี้แจงมั้งใช่ไหม
อืม
ใช่
คงต้องเข้าไปชี้แจง
คือทางเสี่ยบ๊วตอ่ะเขาก็ชำแหละออกมาเลยนะก็บอกว่านายกเป็นคนไทยนะฮะ
อืม ครับ
แต่การบริหารงานทั้งหมดนะเป็นชาวต่างชาตินะฮะอันนี้
อืม
อืม
ผมก็ไม่แน่ใจนะอันนี้ก็คือเสี่ยโบ๊ทพูดนะ
ครับ ครับ
เออนะครับก็ต้องลองมาดูว่ามันเป็นเรื่อง
ครับ
อาจอาจอาจจะโดนล็อบบี้หรือเปล่า
จริงไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เอ
<laughs> เออ
นะ
อนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอ
อันอันนี้คือคือประเด็นที่เสี่ยโบ๊ทเขาเขาพูดไง
คือผมผม ผมบอกเลยว่าเอาง่ายๆนะ คือถ้ากีฬานี้มันแบบ โหดูว่าเฮ้ยมันไม่มีคนแข่งถึงขนาดต้องแบบไปเชิญมาแล้วมาแบ่งเหรียญกันเนี่ยมันมันไม่ต้องแข่งดีกว่า
อืม
นะฮะนักกีฬามันจะไม่ต้องเสียความรู้สึกนะ
ไม่ต้องไม่ต้องบรรจุไม่ต้องมีไปเลย
อ๋อ
ใช่ประมาณนั้น
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงคุณคุณคุณหมาน้อยธรรมดาบอกว่าผมคุยกับใครกันนี่อ่านข้อความมั้ง <laughs> อ้าวเนี่ยอ่านแล้วครับ คุณหมาน้อยก็บอกว่าต้องมีการพนันด้วยแน่เลยครับมวย ร่วมกีฬาอื่นมีด้วยหรือเปล่าไม่รู้แต่มวยน่าจะมีอ๋อไม่แน่ใจเหมือนกันก็เดี๋ยวมันไม่รู้อ่ะเราก็รอรอการสอบสวนไงใช่ไหม
ไม่มีนะ
อืม
เออ อ่านะก็ลองดูเพราะว่าเชื่อว่าทุกคนก็อยากเห็นความจริงแหละ ในเอเชียนเกมอีกทีนะ
เพราะส่วนใหญ่กีฬามวยนี่ก็จะมีมีปัญหามีประเด็นมาตลอดอ่ะเพราะว่าเป็นกีฬาที่แบบแบบ
โอ้โหไม่ว่ามวยสากลมวยไทยมวย
เอ
แบบที่คน่ให้คะแนนไง
อเขาถามว่าที่หนึ่งเหรียญทองนี่ได้กี่บาทพี่นัทของเราอัดฉีดนี่สามแสน
เออ สามแสน
สามแสน
สามแสนบาทเนาะโอเคครับ
อืมแต่ตอนเมื่อวานนี่ นักกีฬาเทนนิสได้ไปล้านหนึ่งนะฮะ
ทำไมครับ
ฮะ ได้ต่างหากเขาไปหามาให้หาสปอน
อ๋อได้ต่างหาก
เออ
มาให้
อ๋อ
มีสปอนเซอร์
เออนะครับก็เออก็ดีสมาคมอย่างนี้ก็ดีครับ
ครับ
อืม สมาคมไม่มีตังก็สามแสนไป
ครับ
คร่าวๆนะครับใครอยากทราบอะไรก็ พิมพ์ไว้แล้วเดี๋ยวให้แอดมินก็มาดูนะฮะ
ครับ
ผมนี่วงในไม่ค่อยรู้หรอกต้องโทรถาม
<laughs>
<laughs>
เออ
อ่าครับ
อ้าวโอเคนะครับอ่าเทียน
ก็สามารถ
บทเป็นอะไรกัน
ติดตามนะครับรับชมเซียนSports
ครับ
นะครับได้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ตั้งแต่เวลาบ่ายสองเป็นต้นไปนะครับก็
เออ
ครับ
เดี๋ยววันศุกร์เนี่ยเดี๋ยวมาพูดเรื่องของ
อ่า
Boxing Day
โอ้โห
Boxing Day พรีเมียร์ลีกอังกฤษ
เออ
รอคอยเลยนะฮะ
ช่วงฮารุโหด ว่าใครจะได้กี่แต้มช่วงนี้
ไม่ค่อยกล้าฟันธงเลย
คือ
Boxing Day อ่ะ
ลีก
ใช่
เอาเอาเสมอไว้ก่อนอะ
เออ
ลีกลีกอื่นเขาเขาปิดลีกฉลอง
ไม่กล้าฟัน
เออ
อ่าคริสต์มาส
เฮ้ยอาทิตย์ที่แล้วคุณแม่นทุกคู่เลยเดี๋ยวส่งนี้ลองดูเลย
มันผิด ผิดคู่สุดท้ายนั่นแหละผิดแมนยูแหละ
อ๋อเป็นคู่ซ้าย
ไปให้แมนยูเสมอที่ไหนได้แพ้วิลล่าไง
ผมผมได้ไงแม่น
นะเออ
เออ
<laughs>
อ่าโอเคเดี๋ยวจะดูความแม่นกันวันศุกร์นี้ว่าเป็นยังไง
ครับ ครับ
ครับ
อ่า
โอเค
สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราสามคนต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับผู้ชมสวัสดีครับ
ครับ
Ch7HD ที วี เพื่อคุณ